การนินทาและความกังวลเป็นเรื่องที่คล้ายกันอย่างน่าประหลาด ทั้งสองอย่างต่างเป็นผลจากจิตที่ว้าวุ่นไม่อยู่นิ่ง จิตที่ไม่ยอมอยู่นิ่งต้องมีการแสดงออกและการกระทำต่างๆที่เปลี่ยนแปลงหลากหลาย มันต้องหมกมุ่นวุ่นอยู่กับกิจธุระ ต้องได้รับความรู้สึกทางประสาทสัมผัสและความสนใจชั่วแล่นมากขึ้นเรื่อยๆ การนินทาประกอบด้วยสิ่งทั้งหมดนี้ การนินทาเป็นสิ่งตรงข้ามกับความจริงจังและความเด็ดเดี่ยว การพูดถึงผู้อื่นอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินหรือมุ่งร้าย เป็นการหนีจากตนเอง การหลบหนีเป็นเหตุของความว้าวุ่น โดยธรรมชาติของการหลบหนีคือความว้าวุ่น ดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่หมกมุ่นสาละวนอยู่กับเรื่องของคนอื่น และความสนใจเช่นนี้แสดงออกโดยการอ่านคอลัมน์ซุบซิบ ข่าวฆาตกรรม ข่าวการหย่าร้าง และอื่นๆ ตามนิตยสารและหนังสือพิมพ์มากมาย ด้วยเราสนใจว่าคนอื่นคิดอะไรเกี่ยวกับเรา ดังนั้นเราจึงกระวนกระวายใจที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับคนอื่น จากนี้แหละทำให้ความมักใหญ่ใฝ่สูงบูชาอิทธิพลเกิดขึ้น ทั้งในรูปแบบที่หยาบและแยบยล เราจะกลายเป็นผู้ที่มุ่งแต่เรื่องภายนอกยิ่งยิ่งขึ้น แต่ภายในนั้นกลวงเปล่า ยิ่งมุ่งเรื่องภายนอกมากเท่าไหร่ ความรู้สึกสิ่งและสิ่งรบกวนใจให้ว้าวุ่นก็เกิดมากขึ้นเท่านั้น และนำไปสู่สภาพจิตที่ไม่เคยสงบเงียบ จิตนั้นไร้ความสามารถที่จะค้นหาค้นพบอย่างลุ่มลึก การนินทาคือการแสดงออกของจิตที่ไร้ความสงบ แต่การอยู่เงียบๆเท่านั้นก็ไม่ได้แสดงว่าจิตนั้นสงบ ความสงบไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการบังคับหรือการปฏิเสธ แต่เกิดจากความเข้าใจสิ่งที่เป็นอยู่จริง เพื่อเข้าใจสิ่งที่เป็นอยู่จริง ต้องมีความรู้สึกตัวที่ฉับไว เพราะสิ่งที่เป็นอยู่จริงไม่อยู่นิ่ง หากเราไม่กังวลใจ พวกเราส่วนใหญ่มักจะรู้สึกเหมือนว่าเราไม่มีชีวิตอยู่ สำหรับผู้คนส่วนใหญ่แล้วการดิ้นรนต่อสู้กับปัญหา แสดงถึงการดำรงอยู่ เราไม่สามารถจินตนาการถึงสิ่ง ถึงชีวิตที่ไร้ปัญหาได้ ยิ่งเราหมกมุ่นอยู่กับปัญหามากเพียงใด เรายิ่งคิดว่าเรารู้สึกตื่นตัวมากเพียงนั้น ความคร่ำเครียดอยู่กับปัญหาอย่างต่อเนื่อง มีแต่ทำให้จิตทื่อทึบ ทำให้ขาดความตื่นตัวฉับไวและเหนื่อยล้าเท่านั้น ความคิดนั่นเองสร้างปัญหาขึ้น ทำไมจิต ต้องครุ่นคิดถึงปัญหาไม่หยุดหย่อน ความวิตกกังวลจะช่วยแก้ปัญหาได้หรือ หรือคำตอบต่อปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อจิตเงียบสงบ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว ภาวะเงียบของจิตเป็นสิ่งที่น่ากลัว เขากลัวที่จะเงียบลงเพราะพระเจ้าในสวงสวรรค์รู้ดีว่าเขาอาจจะพบอะไรภายในตนเอง และความรู้สึกกังวลเป็นสิ่งที่ใช้ป้องกันตนเองไว้ จิตซึ่งกลัวที่จะค้นพบ จะป้องกันตัวอยู่เสมอ และอาการฟุ้งซ่านอยู่ไม่เป็นสุขเป็นเครื่องป้องกันของมัน สำนึกในระดับต่างๆของจิตถูกรบกวนและเกิดอาการฟุ้งซ่านเนื่องจากความรู้สึกเคร่งเครียดที่มีอยู่เสมอ ด้วยความเคยชินและอิทธิพลของสถานการณ์ การดำรงชีวิตในยุคสมัยใหม่นี้ ส่งเสริมกระตุ้นกิจนี้ ตื้นเขินไร้สาระ ที่ทำให้จิตใจวอกแวก ซึ่งเป็นเครื่องป้องกันตนเองลักษณะหนึ่ง การป้องกันคือแรงเสียดทานซึ่งขัดขวางความเข้าใจ ความกังวลใจเหมือนกับการนินทา มีความเข้มข้น และการเอาเรื่องเอาราวในลักษณะที่คล้ายๆกัน แต่หากคุณสังเกตใกล้ชิดถี่ถ้วนขึ้น คุณจะเห็นว่า มันเกิดจากสิ่งล่อใจ ไม่ใช่เกิดจากความมั่นคงเด็ดเดี่ยว สิ่งล่อใจเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นั่นแหละคือเหตุที่ความกังวลใจและการซุบซิบนินทาเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อย การเปลี่ยนแปลงเป็นเพียงการดัดแปลงภาวะที่สืบต่ออยู่เท่านั้น การนินทาและความกังวลใจจะยุติได้ เมื่อเข้าใจความไม่สงบของจิตเท่านั้น เพียงบังคับจิต ควบคุมให้อยู่ในกฎเกณฑ์ ไม่ทำให้เกิดความสงบ รังแต่จะทำให้จิตทื่อทึบไม่ตื่นตัวฉับไว และกักขังจิตไว้เท่านั้น ความอยากรู้อยากเห็นมิใช่หนทางแห่งความเข้าใจ ความเข้าใจเกิดขึ้นพร้อมกับการรู้จักตนเอง บุคคลผู้เป็นทุกข์ ไม่รู้สึกอยากรู้อยากเห็น หากมีแต่ความอยากรู้อยากเห็นที่มีการคาดคิดไว้ก่อน จะเป็นอุปสรรคต่อการรู้จักตนเอง การคาดคิดล่วงหน้าคล้ายกับความอยากรู้อยากเห็น เป็นอาการที่บ่งบอกถึงความฟุ้งซ่าน และจิตอันฟุ้งซ่านที่แม้จะพรั่งพร้อมด้วยพรสวรรค์ จะทำลายความเข้าใจและความสุข